สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะ ก็เป็นหมีอีกตัวหนึ่งนะหมีตัวนั้นก็ชื่อว่ามิกกี้เมาส์นะแต่ว่าเป็นมิกกี้เมาส์ที่ มีการเพิ่มลูกเล่นเข้าไปหน่อยนะครับก็คือ เป็นมิกกี้เมาส์เวอร์ชั่นโซเนยามะนะ ฮะ ก็โซเนยามะเนี่ยก็เป็นศิลปินนะก็ ที่มีชื่อมากๆนะในสาย art นะครับ ก็คือสำหรับผมอะผมว่าทุกอย่างที่เป็นโซเนยามะเนี่ยแพงหมดนะ มิกกี้โซเนยามะตัวเนี้ยก็ค่อนข้างแพงนะคือถ้าชื่อเต็มๆของเขาจะชื่อว่า Future Mickey นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น 2021 นะ ก็คือจะมีมา2ตัวนะครับ ในกล่องของเขานะครับก็คือจะมี 100% กับ 400 นะครับ ก็คือตัวโซเนยามะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะมันแพงนะแพงแพงทุกอย่างเลยทุกอย่างที่เป็นโซเนยามะออกมาเนี่ยแพงมากนะ อ่ะทีนี้ผมจะมาแกะตัวนี้นะครับ ก็ถามว่าทำไมผมถึงต้องแกะด้านตูดนะครับก็คือเพราะว่าด้านตูดเขาเนี่ย เวลาตั้งกล่องอ่ะคนเล่นอ่ะชอบไม่ให้กล่องบุบนะครับเวลาแกะจากด้านล่างอ่ะ มันจะดูมีการเสียหายน้อยกว่าเนาะนะครับ มา ก็เดี๋ยวนี้มันจะมีใบสแกนนี่นะครับ นะก็คือมันเป็น QR code ให้เราสแกนนะจะได้รู้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ เริ่มดูจากตัวเล็กก่อนเหมือนเดิมนะ นี่มิกกี้โซเนยามะนะ ก็คือตัวนี้ มันก็จะเป็นสี เงินนะกับสีเขียวทองนะมันออกเขียวๆด้วยนะครับ เฮ้ยโฟกัสสินะฮะ โอ้โห อันนี้ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะโอ้ตัวจริงสวยมากนะ ก็จะเป็นหน้ามิกกี้ชัดเจนนะ แล้วก็ด้านหลังนะจะมี หางด้วยนะเห็นไหมเห็นหางไหมเห็นอยู่เนาะ นะ ก็ตรงนี้ค่อนข้างน่ารักนะครับมาตัวต่อไปใช่ไหมจะเป็น ตัวใหญ่นะ โอ้ตัวนี้ตำหนิค่อนข้างเยอะนะไม่ใช่ตำหนิไม่ใช่ฝุ่นเฉย นะฮะนี่นะ ก็จะเป็น มิกกี้ซุนายามะ 400% นะครับนะฮะก็จะมีโลโก้ดิสนีย์ตรงที่ขาด้วยนะ ด้านข้างขาเขาก็จะมีเป็นเหมือน ทำเป็นเหมือน อารมณ์ข้อต่อเนาะที่มันเขียนแบบเป็นเหมือนข้อต่อทำเป็นว่าเป็นข้อต่อนะ แล้วก็ตาก็เป็นมิกกี้ปกติเนาะ นะฮะ อ่ะ ทีนี้นะต่อไปนะในคลิปนะผมจะพูดถึงราคาด้วยแนวโน้มของเขานะ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา pre-order นะครับ อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทนะตัวนี้นะครับ แต่ผมอะคิดว่าทุกอย่างอะที่เป็นมิกกี้กับเป็นโซเนยามะเนี่ยจะค่อนข้างกำไรดีนะ เพราะว่าอะไร ฐานแฟนคลับของมิกกี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็เวลาคนเก็บมิกกี้เนี่ยเขาจะเก็บกันค่อนข้างแบบหลากหลายเลยนะฮะ ก็เลยจะเป็นตัวที่ กำไรค่อนข้างดี เพราะว่าคนตามหาค่อนข้างเยอะนะสำหรับมิกกี้นะครับ เช่นเดียวกับโซเนยามะนะ แต่เวลาโซเนยามะเวลาออกอะไรมาเนี่ยมันจะแพงกว่าเขานิดหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้จะอยู่ที่ 15,000 นะ แต่ว่า BEARBRICK ตัวปกติอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทถึง 5,000 นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผมอ่ะตัวนี้มันเป็นตัว limited ด้วยนะครับ ก็คือจะไม่ใช่ตัว P ประจำเดือนนะ ตัวนี้ราคาสำหรับผมจะคิดว่ามันจะไปอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมผมคิดว่าตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณปลายปีน่าจะอยู่ถึง 20,000 แน่ๆนะครับ ก็น่าจะเพิ่มไปได้นะประมาณสัก 25% นะปีนี้นะครับ ก็ใครสนใจนะ ตอนนี้ราคายังไม่ค่อยขึ้นนะ ก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับ ผมว่าปลายปีนี้ขึ้นแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ หมีก็ลงบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปเนาะ เพราะว่าคนก็กลับมาหาเนาะ คนไม่ได้ต้องการมีหมีแค่ตัวเดียวนะครับ คนต้องการมีหมีเยอะๆนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ใครสนใจที่จะซื้อหมีนะครับ ก็ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านของพี่ชายผมเองนะ ชื่อ House of Collector นะครับ แล้วก็ใครสนใจที่จะซื้อสินค้าอย่างอื่นนะ พวกรองเท้าวิ่งหรือว่าพวกไม้แบตนะครับ ก็สามารถติดต่อที่ร้านของผมได้เหมือนกันนะ ถ้าสนใจรองเท้าวิ่งก็ ชื่อร้านเลยนะครับHyper Runner นะครับ นี่นะฮะ Hyper Runner นะ หรือว่าคนที่อยู่ราชบุรีสามารถเข้ามาซื้อที่ร้านได้เลยนะครับ ลงก็ไม้แบตก็เพจไทซานแบดมินตันนะครับ ก็วันนี้ก็ รีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครสนใจนะ ก็ตามมาได้นะครับ บ๊ายบาย
Let the sun go down.